พ่อประธานรักสุดใจ บทที่สองร้อยสิบ ลูกเป็นของเขา ในโลกนี้ ไม่มีสิ่งใดที่เงินแก้ปัญหาไม่ได้ ในตอนที่มู่สือเย่บอกจะเลี้ยงอาหารผู้หญิงทั้งสองที่อยู่ในห้องก็ดีอกดีใจใหญ่ และยอมย้ายห้องโดยไม่พูดอะไรมาก หลังจากที่มู่สือเย่ได้ครองพื้นที่ตามที่ต้องการแล้ว ก็เอาหูแนบกำแพงแอบฟังการสนทนาของห้องติดกันทันที ทว่าผนังกั้นเสียงรบกวนของร้านกาแฟร้านนี้ดูจะมีคุณภาพเกินไปหน่อย มู่สือเย่พยายามอย่างเต็มที่ก็ได้ยินแค่เบาๆเท่านั้น เมื่อได้ยินไม่ชัด ดังนั้นเขาจึงคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้ เขาเปิดหน้าต่างข้างห้องออก แล้วขึ้นไปนั่งที่ขอบหน้าต่าง อย่างที่คิดได้ผลลัพธ์ดีขึ้นเยอะ เขาได้ยินเสียงการสนทนาของห้องข้างๆทั้งหมดแล้ว เป็นซิน ลูกสาวของเธอน่ารักจัง ตาแบ๊วมาก แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนเธอเลย เหมือนกับพ่อของเด็กใช่ไหม เพื่อนสนิทของเผยอันซินแกล้งเจ้าตัวเล็กเล่นไปด้วย และถามด้วยความสงสัย ใช่แล้วล่ะ เธอหน้าตาเหมือนพ่อเธอมาก ในน้ำเสียงของเผยอันซินมีความเจ็บปวดปนอยู่ด้วย อันซิน เธออยู่ต่างประเทศนี่นา แล้วแต่งงานไปตอนไหนหรือ พวกเราไม่ได้ข่าวเลยสักนิด เธอนี่ลับลมคมในเกินไปละ เผยอันซินยิ้มแห้งๆ ฉันไม่ได้แต่งงาน ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ หา เรื่องเป็นมายังไงนะ เด็กคนนั้นมาได้ยังไง เท่าที่ฉันรู้เธอไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายแบบนั้นนี่ ฝ่ายตรงข้ามตะลึงมาก ลูกเป็นอุบัติเหตุนะ ฉันก็ไม่คิดว่าจะคลอดเธอออกมา เผยอันซินคนน้ำในแก้ว อุบัติเหตุหรือ อันซิน เธอใจกว้างจริงๆนะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร ก็ยังคลอดเด็กออกมาฉันคงไม่มีความกล้านี้แน่ มีลูกแล้วแบบนี้ใครจะกล้าแต่งงานกับเธออีกนะ แต่ว่าที่เธอคลอดเป็นเด็กผู้หญิงถ้าอีกฝ่ายรักเธอจริง ก็คงไม่ถือสาหรอก เพื่อนสนิทแสดงความชื่นชมในความกล้าตัดสินใจของเธอ ฉันรู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใคร เผยอันซินหัวเราะเยาะตัวเองเสียงต่ำ แต่ฉันไม่อยากให้เขารู้ ใครหรือ เธอรีบบอกฉันมา พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งหลายปี เธอห้ามปิดฉันนะ เผยอันซินฝืนยิ้ม ฉันไม่อยากพูดถึงเขา เธอไม่บอก ฉันก็พอเดาได้แล้วล่ะ เทพบุตรที่แต่ก่อนเธอเคยตามจีบอยู่นาน มู่สือเย่ที่เป็นคนดังของโรงเรียนเรา แววตาของเผยอันซินนิ่งชะงักไปในพริบตา แล้วในตอนนี้เอง เด็กผู้หญิงที่อยู่ในอ้อมกอดก็ร้องขึ้น เธอจะหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งเข้าปาก แต่ถูกเผยอันซินแย่งไป เธอจึงร้องไห้ทันที มู่สือเย่ที่แอบฟังอยู่ห้องข้างๆตอนนี้ตัวแข็งเป็นรูปปั้นแล้ว ดวงตารูปดอกท้อเผยแววของความดีใจ ขณะที่มู่สือเย่คิดจะแอบฟังต่อ อยู่ๆที่ชั้นล่างก็มีเสียงตะโกนตกใจของป้าคนหนึ่ง นี่พ่อหนุ่ม เธอมีเรื่องอะไรอย่าคิดสั้นเชียวนะ เธอกระโดดลงมาแบบนี้จะตายเอาได้ ดวงตาของมู่สือเย่เบิกกว้าง มองป้าที่ตะโกนคนนั้นด้วยความประหลาดใจ จากนั้นข้างล่างก็เต็มไปด้วยกลุ่มของฝูงชนที่ถูกเสียงของเธอดึงดูดมา หน้าตาหล่อขนาดนี้ ยังจะโดดตึกอีกหรือ น่าเสียดายจริงๆ เมื่อมู่สือเย่เห็นผู้คนมารวมกันอยู่ชั้นล่างใบหน้าหล่อๆก็แดงก่ำทันที คนพวกนี้จะทำอะไรน่ะ เขากำลังแอบฟังอยู่ ดันคิดว่าเขาจะคิดสั้นกระโดดตึกหรือ และในขณะที่มู่สือเย่คิดจะทิ้งระเบิดลงไปลูกหนึ่ง เพื่อให้ข้างล่างเงียบ หน้าต่างห้องข้างๆก็เปิดออก แล้วใบหน้าเล็กๆที่คุ้นเคยก็ยื่นออกมา มู่สือเย่หรือ เผยอันซินแทบไม่อยากเชื่อ ทว่าตอนนี้ชั้นล่างมีคนมารวมกันมากขึ้น บรรยากาศก็อึมครึมอย่างรวดเร็ว มู่สือเย่มองเผยอันซินอย่างอึ้งๆ ในดวงตารูปดอกท้อเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่งและดีใจ มู่สือเย่ คุณบ้าไปแล้วหรือไง อยู่ดีๆคุณจะโดดตึกทำไมน่ะ เผยอันซินเข้าใจตามที่ได้ยินจึงตะโกนออกมาทันที มู่สือเย่เบิกตากว้าง ไม่ใช่มั้ง อะไรกันสายตาคนพวกนี้ เขาเหมือนคนที่จะโดดตึกตรงไหน เขาดูเสียใจหรือ ไม่นะ เขาไม่ใช่แค่ไม่เสียใจ แต่ยังดีใจมากต่างหาก ครั้งนี้ไม่ได้มาเสียเที่ยว เพราะดันได้ยินข่าวที่ทำให้เขาตื่นเต้นมาก เจ้าเด็กน้อยคนนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นลูกของเขา ตั้งแต่เมื่อไรกันนะ หรือจะเป็นสามปีก่อน คืนวันคริสต์มาสสองคืนนั้น ที่เขาบินไปหาเธอที่ต่างประเทศนั้นหรือ มู่สือเย่ คุณอย่านิ่งอยู่สิ รีบๆลงมาแบบนี้มันอันตรายมากนะ เผยอันซินเห็นเขามีท่าทีเลื่อนลอยเลยคิดว่าเขาคิดจะกระโดดจากที่นี่จริงๆ ใบหน้าเล็กๆก็ซีดลงทันที ผมไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วล่ะ น้ำเสียงของมู่สือเย่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณเองก็มีลูกกับคนอื่นแล้ว ผมมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่มีความหมายอะไร อะไรนะ คุณจะโดดตึกเพราะเรื่องนี้หรือ เผยอันซินถึงกับไร้คำพูด เท่าที่เธอรู้จักมู่สือเย่ ระดับความบ้าคลั่งของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นระดับที่พูดไปก็ต้องไม่มีใครเชื่อแน่ มู่สือเย่ฉลาด ไหนๆเธอก็คิดว่าตนเองจะโดดตึกแล้ว ถ้างั้นเขาก็จะถือโอกาสบังคับให้เธอพูดให้ได้ว่าพ่อของเด็กเป็นใคร แน่นอนอยู่แล้วว่า เรื่องดีที่สุดก็คือเขา ถ้าเป็นแบบนั้น เขาไม่เพียงแต่จะไม่กระโดดตึกเท่านั้น ยังจะเปิดแชมเปญฉลองด้วย ใช่แล้วล่ะ เผยอันซินรู้ทั้งรู้ว่าผมรอคุณกลับมาตลอด แต่คุณดันแอบมีลูก คุณรู้ไหมว่าใจผมเจ็บแค่ไหน ถ้าจะต้องเจ็บเจียนตายแบบนี้ สู้ตายตอนนี้จบทุกอย่างลงแค่นี้ดีกว่า คนบ้า เผยอันซินฟังคำพูดของเขาแล้วก็น้ำตาคลอง ก่อนที่หยดน้ำตาจะค่อยๆไหลลงบนใบหน้าของเธอ ถ้าคุณชอบฉันมากขนาดนี้ ทำไมไม่เป็นฝ่ายรุกเข้าหาหน่อย คุณมาพูดเรื่องพวกนี้เอาตอนนี้จะมีความหมายอะไร ผมยังรุกไม่พออีกหรือ ของขวัญที่ผมให้คุณส่งคืนกลับมาทั้งหมด ผมไปหาคุณคุณก็แอบผม ไม่มาเจอผม ในที่สุดผมก็เข้าใจแล้ว เพราะคุณมีลูกกับผู้ชายคนอื่นแล้ว มิน่าละถึงไม่ยอมมาเจอผม มู่สือเย่รู้สึกทั้งน้อยใจและเจ็บปวดมาก ทำไมฉันถึงต้องแอบคุณด้วยนะหรือ เพราะตอนนั้นฉันท้องโต แล้วทำไมฉันถึงไม่ยอมรับของขวัญจากคุณนะหรือ ก็เพราะฉันไม่อยากให้คุณรู้ว่าฉันท้องลูกของคุณ และยังคลอดเธอออกมาแล้วด้วย น้ำตาของเผยอันซินไหลลงราวกับสายฝน เธอปวดใจถึงที่สุด อะไรนะ ดวงตาของมู่สือเย่ตกตะลึง ใบหน้าหล่อเหลาเผยความดีใจอย่างมาก ลูกเป็นลูกของผมจริงหรือ คุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหม หลอกคุณหรือ มู่สือเย่คุณยังเป็นผู้ชายอยู่ไหม คุณมีความกล้ากระทั่งจะตาย แต่ไม่มีความกล้าที่จะยอมรับลูกอีกงั้นหรือ เผยอันซินถูกเขายั่วโมโหจนแทบจะเป็นบ้า มู่สือเย่ ผู้ชายที่ทำให้เธอทั้งรักทั้งแค้นและที่ยิ่งกว่านั้น เขายังเป็นพ่อของลูกของเธอด้วย มู่สือเย่มองผู้คนที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตะโกนเสียงดังทันทีว่า ผมเป็นพ่อคนแล้ว ผมจะเป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม เผยอันซินเห็นท่าทีที่ตื่นเต้นดีใจของเขา อยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าตนเองถูกหลอก มู่สือเย่ คุณทำเกินไปแล้ว หลังเสียงตะโกนด้วยความโมโห ก่อนอุ้มลูกและจากไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเพื่อน บทที่สองร้อยสิบเอ็ด ท้าสู้ถึงที่ ถังโยโย่อยู่ในห้องทำงาน อดทนกับสายตาของผู้คนจนถึงเวลาเลิกงานตอนเย็น ตอนที่ใกล้จะเลิกงาน ประธานหลินที่ชักสีหน้าใส่เธอก่อนหน้านี้ อยู่ๆก็โทรศัพท์เรียกเธอไปที่ห้องทำงาน ถังโยโย่ฟังน้ำเสียงที่เกรงอกเกรงใจอย่างมากของเขาในโทรศัพท์ ก็พอรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้จะพูดอะไรกับตนเอง เธอแสยะยิ้ม แล้วจึงไปที่นั่นทันที เธอผลักประตูเข้าไป ประธานหลินที่ตกใจจนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ถูมือไปยิ้มไป แล้วกล่าวแก้ตัวทันทีว่า โยโย่เมื่อวานผมพูดกับคุณด้วยท่าทีที่ไม่ดี ผมขอสารภาพผิด ขอโทษจริงๆนะ หลี่ฟางฟางคนนี้รนหาที่ตายเองจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอขู่ผม ผมไม่มีทางพูดคำพูดที่เลวร้ายพวกนั้นแน่ ยังไงก็เถอะผู้ยิ่งใหญ่ไม่ถือโทษคนต่ำต้อย ผมรู้ตัวแล้วว่าทำผิด คราวหลังจะคิดทบทวนดีๆ คุณต้องยกโทษให้ผมนะ ถังโยโย่มองเขาที่มีท่าทีหวาดกลัว ก็ยิ้มเยาะอย่างห้ามไม่ได้ ประธานหลินคำพูดพวกนี้ยังมีความหมายอะไรอีกหรือ คำที่พูดไปแล้วก็เหมือนน้ำที่ไหลผ่านแล้วไม่อาจเก็บคืน คุณสบายใจได้ คราวหลังฉันจะระวังให้มากขึ้น ไม่ให้คุณจับจุดอ่อนได้ โธ่โยโย่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณจริงๆ อย่าถือสาผมเลยได้ไหม ผม ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นแฟนของประธานจี้ ถ้าผมรู้ ผม ผมไม่กล้าทำอะไรคุณแน่นอน ประธานหลินก็รู้สึกเช่นกันว่าครั้งนี้ตนเองเสียหน้ามาก ก่อนหน้านั้นยังขู่คนอื่นอยู่เลย ตอนนี้กลับมาอ้อนขอความสงสารจากเธอเหมือนสุนัขตัวหนึ่ง ชีวิตแบบนี้น่าขำจริงๆ ถังโยโย่ยิ่งยิ้มเยาะใหญ่ ที่แท้คุณสำนึกผิดไม่ใช่เพราะว่าเคยทำอะไรกับฉัน แต่คุณแค่กลัวจี้เซียวฮาน สีหน้าของประธานหลินก็ซีดลงทันที โยโย่ ผมควรจะทำยังไง คุณถึงยอมปล่อยผมไปหรือ ผมก็ตัดขาดกับหลี่ฟางฟางแล้ว คุณจะลงโทษเขายังไง ผมก็ไม่มีข้อแย้งอะไรทั้งนั้น ขอแค่ไม่ฟ้องผมกับประธานจี้เท่านั้นก็พอ ผมไม่สามารถเสียงานนี้ไป ผมยังมีเมียและลูกอีก ผมขอร้องคุณ จริงๆปล่อยผมไปเถอะนะ ประธานหลินยังขาดแค่คุกเข่าขอกับเธอเท่านั้นแล้ว เพราะเขากลัวแล้วจริงๆ ถังโยโย่มองเขาที่รู้ตัวว่าทำผิดแล้วก็ยิ้มและถอนหายใจ ประธานหลิน คุณทำแบบนี้ทำไม ฉันไม่สนใจว่าคุณกับหลี่ฟางฟางเป็นยังไง แต่ในการจัดการเรื่องนั้นคุณไม่ยุติธรรมจริงๆ แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ให้เธอมาขอโทษฉันแล้ว ส่วนคำพูดข่มขู่พวกนั้นคุณพูดกับฉัน หวังแค่คุณไม่ต้องถือสาจำไว้ก็พอ ต่อไปพวกเราเจอกันก็ยังเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง โยโย่ คุณใจดีจริงๆผมรับรอง ต่อไปในเรื่องงานผมจะสนับสนุนคุณเต็มที่ หลังจากได้บทเรียนครั้งนี้ ผมจะสำนึกผิดอย่างจริงจังแน่นอน ไปยึดหลักความยุติธรรมในการเป็นหัวหน้า สมกับเป็นประธานหลินจอมเจ้าเล่ห์ที่ต้องผิดเป็นครู ตอนนี้จึงรีบแสดงท่าทีเป็นหัวหน้าที่ดีทันที ถึงเวลา ฉันจะเลิกงานแล้ว ถังโยโย่ไม่อยากฟังเขาพูดไร้สาระพวกนี้แล้ว จึงหันตัวกลับ เปิดประตูแล้วเดินออกไป ที่จริงแล้วอารมณ์ของเธอซับซ้อนมาก เธอคิดมาตลอดว่าหัวหน้าของเธอควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ว่าประธานหลินทำให้สิ่งที่เธอคิดไว้กลับตาลปัตร คนที่คู่ควรแก่การนับถือ ต้องเป็นคนไม่ว่าจะเวลาไหนต้องจะยืนหยัดในหลักการของตัวเอง แต่ไม่ใช่หญ้าข้างกำแพงที่ฝั่งไหนมีผลประโยชน์ก็เอนไปฝั่งนั้น ถังโยโย่ไม่คิดจะสนใจว่าประธานหลินจะไปได้ไกลแค่ไหน อนาคตเธอเพียงแค่อยากทำงานของเธอให้ดีเท่านั้น เธอขับรถมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์ตระกูลจี้ เธอเพิ่งจะเลี้ยวเข้าทางส่วนตัวของบ้านตระกูลจี้ ก็มีรถสปอร์ตสีแดงคันหนึ่งขับมาดักหน้าเธออย่างรวดเร็ว ถังโยโย่เหยียบเบรกแรงจนตัวเธอเอนไปข้างหน้าถึงจะหยุดรถไว้ได้แบบหวุดหวิด เธอตกใจจนใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ถังโยโย่เปิดประตูลงมาทั้งรีบทั้งโกรธกลับเผชิญกับแววตาท้าทายคู่หนึ่ง ถังเสี่ยโหนลงมาจากรถใบหน้าสะสวยเต็มไปด้วยความโกรธ เธออยากตายหรือไง ถังโยโย่เห็นเธอก็ตะโกนด้วยความโกรธทันที เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เธอพยายามเหยียบเบรกไว้ ถังเสี่ยโหนคงได้ไปเจอยมบาลแล้วล่ะ ถังเสี่ยโหนกลับเบะปากอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าเธอบ่นฉัน เธอก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ เธออยากตายแล้วจะเอาฉันไปเกี่ยวด้วยทำไม ถังโยโย่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถังเสี่ยโหนจึงเดินดื่มๆไปหาเธอแล้วชี้หน้าเธอด้วยความโมโหว่า ถังโยโย่ฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนที่ไร้ยางอายขนาดนี้ เธอจะแก้แค้นฉันใช่ไหม เพราะงั้นเธอก็เลยจงใจแย่งจี้เซียวฮันไปละสิ ทำไมเธอถึงโหดร้ายขนาดนี้ เมื่อถังโยโย่เผชิญหน้ากับคำต่อว่าจึงตอบกลับด้วยสีหน้าสงบว่า ต่อให้ฉันจะแก้แค้นเธอ ฉันก็มีเหตุผลที่จะแก้แค้น ห้าปีก่อนเธอใช้ชีวิตเสพสุขแทนฉันมาแล้ว ส่วนฉันอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอยู่อย่างอัตคัดถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็ มีหลายครั้งที่ฉันขอเงินกับพ่อ เธอกับแม่ก็พูดโน่นพูดนี่ไม่ให้ฉันแม้แต่แดงเดียว แต่ก่อนตอนคิดเรื่องนี้ ฉันโมโหมาก แต่ตอนนี้ฉันรับได้แล้ว เพราะว่าสำหรับพวกเธอแล้ว ฉันมันก็แค่คนนอก แต่ตอนนี้เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแย่งของของเธอทุกอย่าง ทั้งๆที่เธอต่างหากที่เป็นคนแย่งทุกอย่างไปจากฉัน ถังเสี่ยโหนไม่คิดว่าหลังจากถังโยโย่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกห้าปี กลับมาปากร้ายยิ่งกว่า แต่ก่อนจนเธอตอบอะไรกลับไม่ได้เลย ในเมื่อเธอพูดถึงเรื่องนี้ ถ้างั้นก็ควรจะคิดหน่อยไหม เธอเป็นหนี้บุญคุณตระกูลถังเท่าไหร่ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่แม่ฉันยอมรับเธอ ไม่ไล่เธอออกจากบ้านก่อนเธอจะบรรลุนิติภาวะ เธอจะมีโอกาสได้เจอจี้เซียวฮันเหมือนในตอนนี้ไหม หมาป่าตาขาวที่ไม่รู้จักบุญคุณอย่างเธอไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไง ถังเสี่ยโหนต่อว่าด้วยเหตุผล เรื่องนี้คือความเจ็บปวดที่ถังโยโย่ไม่อาจลบเลือนได้ บุญคุณของตระกูลถัง ฉันก็ตอบแทนไปแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะฉันขอร้องให้จี้เซียวฮันปล่อยเธอไป ตอนนี้เธออาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ เสียงของถังโยโย่ต่ำและเบาลงไปเล็กน้อย เธอขอให้เขาปล่อยฉันงั้นหรือ ถังโยโย่ฉันละสงสัยจริงๆ เลยว่าเธอได้ช่วยขอร้องจริงหรือเปล่า ไม่แน่ว่าประธานจี้อาจจะยังคิดถึงความสัมพันธ์ในอดีตของเรา เลยปล่อยฉันไปก็ได้ ดังนั้นเธอก็เลยเอาผลงานทุกอย่างเป็นของตัวเอง เธอยังมีหน้าถือเป็นผลงานตัวเองอีกหรือ ถังเสี่ยโหนแสยะยิ้ม พูดด้วยท่าทีที่ไม่มีเหตุผล ถังโยโย่รู้ดีว่าถังเสี่ยโหนตั้งใจกลบเกลื่อนบทบาทในเรื่องนี้ของเธอ แต่เธอไม่ถือสา เธอมาขวางทางฉันในวันนี้ คิดจะทำอะไรกันแน่ ถังโยโย่ถามพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชา หยกก้อนนั้นของเธอ ฉันหาเจอแล้ว แต่ว่าดูจากตอนนี้แล้ว เธอคงไม่ต้องการมันแล้วล่ะ เธอเป็นถึงแฟนของประธานจี้ทรัพย์สินเงินทองก่ายกองรอเธออยู่ตรงหน้ามากมาย หยกก้อนนั้น ฉันคงโยนทิ้งได้แล้วมั้ง ถังเสี่ยโหนยิ้มอย่างดุร้าย และพูดช้าๆสีหน้าของถังโยโย่นิ่ง จากนั้นก็ซีดขาว บทที่สองร้อยสิบสอง หม่ามี๊จัดการคุณพ่อซะอยู่หมัด ถังโยโย่พอได้ยินว่าจะโยนหยกชิ้นนั้นทิ้ง เลือดในกายก็พลันจับตัวแข็งเป็นก้อน เอาหยกชิ้นนั้นคืนฉันมา นั่นมันเป็นของของแม่ฉัน เสียงของถังโยโย่ออกแนวขอร้อง ถังเสี่ยโหนไม่คิดว่าเธอจะให้ราคากับของไร้ค่าขนาดนี้ ยิ้มเย้ยอย่างได้ใจพลางกล่าวว่า เธอกำลังขอร้องฉันเหรอ แต่ฉันไม่เห็นความจริงใจของเธอ เธอจะเอายังไง บอกเงื่อนไขมาสิ ถังโยโย่ไม่โง่ รู้ดีว่าถังเสี่ยโหนคงจะไม่คืนให้เธอง่ายๆ ถ้าฉันบอกว่าอยากให้เธอเลิกกับจี้เซียวฮานเธอทำได้ไหม ถังเสี่ยโหนอาศัยโอกาสนี้พูดข้อเสนอนี้ขึ้นมา ดวงตาฉลาดมาดร้ายจับจ้องไปที่ถังโยโย่อย่างไม่วางตา เพราะอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางสีหน้าของเธอ ถังโยโย่ตกใจเล็กน้อย มองเธออย่างไม่เชื่อสายตา คิดไม่ถึงว่าเธอจะพูดเงื่อนไขอะไรแบบนี้ออกมา ฉันจะให้เงินเธอแทน หลังจากคิดอยู่สักพักแล้วถังโยโย่จึงกล่าวออกมา และก็จะไปขอร้องจี้เซียวฮานแทนเธอ ให้เธอได้กลับเข้ามาสู่วงการอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ พวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันแค่อยากเห็นเธอกับเขาเลิกกัน ถังเสี่ยโหนคัดค้านเงื่อนไขที่ถังโยโย่เสนอมาให้ จริงๆก็แอบหวั่นไหว โดยเฉพาะข้อเสนอที่สอง เป็นความปรารถนาที่เธออยากทำให้เป็นจริง และก็เป็นเป้าหมายในชีวิตของเธอ แต่ว่าเธอไม่ยอม หยกชิ้นนั้นดูก็รู้ว่ามันมีความสำคัญกับถังโยโย่เป็นอย่างมาก แล้วก็เธอรู้ราคาของหยกชิ้นนั้นและความลับ เบื้องหลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ เธอไม่ยอมที่จะคืนให้ถังโยโย่ง่ายๆแบบนี้ หากว่าอีกหน่อยเธอรู้ความลับนี้เหมือนกัน และกลับไปค้นหาชาติตระกูลของตนเอง แล้วกลายเป็นลูกสาวตระกูลเศรษฐี พอถึงตอนนั้นระยะห่างระหว่างเธอและถังโยโย่ก็ไม่ใช่แค่สองชั้น ถังเสี่ยโหนกลัวว่าเมื่อถึงเวลานั้น แม้แต่จะยืนพูดคุยกับถังโยโย่เธอยังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอ ไม่ แค่คิดว่าถังโยโย่จะกลายเป็นชนชั้นที่สูงกว่าเธอแล้ว ถังเสี่ยโหนก็รู้สึกกลัวขึ้นมา ดังนั้น เธอจะต้องทำให้มูลค่าของหยกชิ้นนี้ แปรเปลี่ยนเป็นความพึงพอใจของตัวเธอเอง ผู้ชายที่เธอคว้ามาไม่ได้ ถังโยโย่ก็อย่าหวังเลย ถังโยโย่ก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าถังเสี่ยโหนแม้แต่ชื่อเสียงเงินทองก็ไม่ต้องการ ยังไงก็จะบังคับให้เธอเลิกกับจี้เซียวฮานให้ได้ ฉันไม่เลิกกับเขาแน่ ก็เหมือนกับที่เคยพูด ทรัพย์สินความหรูหราง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือหยกชิ้นนั้นในมือเธอถึงแม้จะสำคัญกับฉัน แต่ก็แค่เป็นตัวแทนความหลังระหว่างความรักของฉันกับแม่ หากมาเทียบกับเงินทองที่เป็นของจริงแล้วคนอย่างฉันชอบอย่างหลังมากกว่า ถังโยโย่ใช้แผนตลบหลัง เธอแกล้งทำเป็นหัวเราะอย่างเย็นชา ถังเสี่ยโหนเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในใจ สายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของถังโยโย่อย่างไม่วางตา เห็นเธอหัวเราะชอบใจพลันเกิดความลังเลขึ้นมาในใจอยู่วูบหนึ่ง ดูท่าว่าเธอจะเป็นพวกผู้หญิงที่บูชาเงินทองความหรูหราฟู่ฟ้า ไม่รู้จริงๆว่าประธานจี้ชอบเธอที่ตรงไหนหรือว่าลีลาบนเตียงไร้ที่ติ ถังโยโย่เธอมันนางผู้หญิงหน้าไม่อาย ถังเสี่ยโหนมองเกมไม่ออก คิดไปเองว่าเธอเป็นพวกผู้หญิงไม่มีสมองที่ต้องการแต่เงิน รีบเย้ยหยันดูถูกเธอในทันที ถังโยโย่ค่อยๆ เปล่งเสียงดังออกมาแล้วกล่าวว่า เธอจะคิดอย่างไรก็ช่าง ยังไงเขาก็ยอมรับฉันต่อหน้าสาธารณชนว่าฉันเป็นแฟนสาวของเขา แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ เธออย่าเพิ่งดีใจไป ประธานจี้แค่เห็นเธอเป็นของเล่นเท่านั้น วันไหนที่เบื่อแล้ว เขาจะต้องเขี่ยเธอทิ้งอย่างแน่นอน ถึงเวลานั้น ฉันจะดูซิว่าเธอจะอวดอ้างอะไรได้อีก ถังเสี่ยโหนโมโหจนกัดฟันแน่น ราวกับว่ารู้แล้วว่าตอนที่ถังโยโย่ถูกทิ้งจะน่าสงสารขนาดไหน ถังโยโย่ตอบเรียบๆ ถือโอกาสที่เธอพูดประโยคเมื่อสักครู่ ฉันจะต้องหาวิธีมัดใจเขาให้อยู่หมัด ฉันไม่ให้เธอเห็นวันนั้นแน่ กลัวแค่ว่าจะทำให้เธอต้องผิดหวังแล้วล่ะ ถังเสี่ยโหนเห็นว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรจะพูดยังไง ถังโยโย่ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร เหมือนไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ตอนนี้เองที่เธอโมโหเป็นที่สุด ไฟโกรธที่ลุกโชนไม่มีทางระบายทำให้สีหน้าคล้ำลงไปถนัดตา เธอหมุนตัวกลับขึ้นไปบนรถ ถังเสี่ยโหนเห็นว่าทำอะไรเธอไม่ได้ ได้แต่กระชากปิดประตูรถอย่างโมโหในวินาทีต่อมา รถก็ถูกขับออกไปอย่างรวดเร็ว ถังโยโย่เห็นว่าไล่เธอไปได้ก็แอบถอนหายใจออกมาเบาๆ ถังเสี่ยโหนบอกว่าหาหยกชิ้นนั้นที่แม่ของเธอทิ้งเอาไว้เจอแล้ว เธออยากจะได้คืนมา ไม่สนว่ามูลค่าของหยกจะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เธออยากจะค้นหาชาติตระกูลของตัวเอง เธอค้นหาจากสิ่งของที่แม่ทิ้งไว้ให้แต่ก็ไม่มีเบาะแสอะไร ได้แต่หวังว่าหยกชิ้นนั้นจะชี้ทางสว่างให้เธอว่าจะสามารถหาพ่อแม่ที่แท้จริงได้หรือไม่ ตอนนี้ ถังเสี่ยหวนรู้แล้วว่าหยกชิ้นนั้นสำคัญกับเธอแค่ไหน ถึงกับเอามันมาข่มขู่เธอ ถังโยโย่รู้สึกโกรธจริงๆ เดิมทีหยกนั้นก็เป็นของเธอ แต่ถังเสี่ยโหนกับครอบครองไว้อย่างน่าไม่อาย แล้วยังเอามาข่มขู่เธออีก ช่างไม่มีความอายจริงๆ แต่ว่าถังโยโย่ทำให้ถังเสี่ยโหนโมโหจนจากไป คิดแล้วก็น่าโมโหเอาการ ตอนนี้แค่กลัวว่าจะไม่สามารถคุยเรื่องหยกชิ้นนั้นได้อีกเท่านั้น แต่เธอเชื่อว่าถังเสี่ยโหนจะต้องไม่ทำลายหยกชิ้นนั้นแน่เพราะว่า ของนั่นเป็นหลักประกันที่ถังเสี่ยโหนจะใช้ยื่นข้อเสนอกับเธอ ถังโยโย่ขับรถกลับถึงบ้าน ภายในห้องรับแขก ไฟเปิดสว่างอยู่ พอเปิดประตูรถ เหมือนว่าจะได้ยินเสียงหัวเราะบ้องแบ้วของลูกสาวเธอ จิตใจของเธอกลับมารู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด เหมือนกับความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวัน ถูกเสียงหัวเราะบ้องแบ้วนั่นทำลายหายไป ถังโยโย่เดินเข้าไปในห้องรับแขก ก็เห็นเจ้าตัวแสบสองตัวกำลังถือ ไอแพด อยู่บนโซฟา ไม่รู้ว่าดูอะไรสนุกกันขนาดนั้น หมามีกลับมาแล้วเหรอคะ ทั้งเสี่ยวไหนยกศีรษะเล็กๆมา ก็เห็นว่าหมามียืนอยู่ตรงประตู เธอรีบยิ้มรับตาหยีเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วรีบวิ่งโผเข้าหาเธอ หมามี หมามี หมามีอยู่กับ daddy แล้วเหรอ จริงหรือเปล่า ถังโยโย่ชะงักไป ทั่วร่างพลันเกร็งขึ้นมา พวกเด็กๆรู้ได้อย่างไร ถังเสี่ยวรุ่ยเดินถือ ไอแพด ขยับร่างน้อยๆนั่นเดินมาตรงหน้าเธอ กดที่ ไอแพด หมามียินดีด้วย ที่จัดการ daddy ได้สำเร็จ ถังโยโย่ออกแรงแย่ง ไอแพด มาจากมือของเขา ก็เห็นว่าพวกนี้กำลังดูการถ่ายทอดสดของจี้เย่เจ๋ออยู่ เออ เรื่องนี้พวกหนูอย่าคิดมาก คุณลุงของพวกหนูก็พูดมั่วไปอย่างนั้น แม่กับ daddy ของหนู จริงๆแล้ว ถังโยโย่มองตาใสแจ๋วของพวกเด็กๆแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะโกหกยังไงให้พวกเด็กๆเชื่อ จริงๆแล้วเธอไม่อยากให้พวกเด็กๆ รับรู้ว่าจริงๆเธอกับจี้เซียวฮานมีความสัมพันธ์แบบนั้นกัน คุณลุงไม่ได้โกหกนะ ถังเสี่ยวหน่ายรีบเบิกตากว้าง สีหน้ามั่นใจพลางกล่าวออกมา ถังเสี่ยวรุ่ยพยักหน้าเห็นด้วยอย่างหนักแน่น แม้คุณลุงจะแรงน้อย แต่เขาจะต้องไม่เป็นคนขี้โกหกแน่ ถ้าเขาพูดมั่วๆถึง daddy daddy จะต้องจัดการเขาแน่ ถังโยโย่มองไปที่ใบหน้าใสซื่อบริสุทธิ์ของสองตัวแสบ เธอก็แสดงสีหน้าอับจนคำพูดออกมา ถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่า เอาเถอะ แม่กับ daddy ของพวกหนู หมามี หมามีชอบ daddy ตอนไหน ทั้งเสี่ยวไหนดวงตาเป็นประกายกลายเป็นเด็กช่างสงสัย หมามี หมามีเริ่มรู้สึกว่า daddy หล่อแล้วก็รวยด้วยใช่ไหม ถังเสี่ยวหน่ายโยนคำถามที่สองตามมา ถังโยโย่ถอนหายใจอย่างหมดแรง ใช่แม่ยอมรับว่าเขาทั้งหล่อทั้งรวยดึงดูดให้คนมาชอบ